Morning ยามเช้าค่ะ Moomu สวัสดีเช้านี้ที่ betong นะคะ
ใช่ ใช่ยังอยู่ที่ betong นะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว เช้านี้เราจะไปที่หาดใหญ่กันเนาะแต่ว่าเขาก็จะพาเรามาเดินสตรีทอาร์ตเหรอ
เดี๋ยวผมสั่งให้ครับ ได้ครับ ได้
สตรีทอาร์ตเพื่อที่ว่าให้นักท่องเที่ยวได้แบบว่าถ่ายภาพน่ารักน่ารักแล้วก็สัญลักษณ์ที่สำคัญสำคัญของคน betong เนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีอะไรอะโมมีกบเหรอ
ก็เป็นอาหารการกินวิถีชีวิตเงี้ยนกนางแอ่นเงี้ยสัญลักษณ์ของเมืองเขา
ก็ดูน่ารักเนาะ betong
แล้วก็มีกบภูเขาที่เป็นอาหารขึ้นชื่อ
ใช่ ก็
ครับผม
ถ้าใครมา betong นี่ก็ไม่ผิดหวังเนาะแล้วก็อากาศก็ดีดีด้วย
นะ สุด
เฉาก๊วย นี่ไง เฉาก๊วยเส้นหมี่ betong ข้าวหลามบาซูก้า นี่ค่ะของโปรดพัชชาเลย ไก่สับ betong ค่ะ ข้าวมันไก่อร่อยมาก เฉาก๊วยก็อร่อยนะเธอเนาะ เอาว้าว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  เอาเปลี่ยนท่าหน่อยมือหนึ่งสองสาม
ๆโอ้
เป็นยังไงพี่ เป็นยังไงโมอาหารอร่อยมากไหม
เอออาหารอร่อยนะ
เนี่ยซอยนี้ก็คือเป็นอาหารทั้งแถบเลย
เป็นสตรีทฟู้ด
ใช่สตรีทฟู้ด <laughs> ที่จะเป็นแบบว่า ติ่มซำแล้วก็พวกข้าวมันไก่เต็ม
เป็นอาหารจีนที่แบบว่าเราคุ้นชินตั้งแต่เด็กอร่อยอร่อยทุกเจ้าเลย
ใช่ ค่ะแนะนำเลยนะคะมาได้เลยค่ะ betong นะคะน่ารักน่ารักค่ะ ตรงนี้ก็คือ พระพุทธธรรมกายมงคล ก็คือเขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุด ของทางนี้เขาอะ วัดพุทธค่ะ อยู่ที่ betong นะคะ วัดนี้สร้างมาเพื่อเฉลิมฉลองที่ พระบรมราชินีนาถ ครบ 60 พรรษานะคะ ตอนแรกที่ ในหลวงท่านจะเสด็จมานะคะ เขาก็จะบอกว่าอยู่ที่ betong นี้กลัวอันตราย แต่ในหลวงท่านก็ตรัสว่า ผืนแผ่นดินไทยทุกตาราง ก็เป็นประชาชนของท่าน ท่านก็เสด็จมาค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ สวยงามมาก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณจริงๆค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สี่กักสี่
สี่ครั้งอำเภอโคกโพวัดช้างให้แล้ว
อ๋อวัดช้างให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงปู่ทวดกันแต่ตอนนี้
ประมาณ11 กิโล
อ๋อเรามาทานอาหารกันก่อนนะคะ นี่ค่ะข้าวต้มมัดเดี๋ยวพัชชาชอบมากเลย
<laughs>
อ๋อข้าวต้มจิ้มเหรอคะ
ข้าวต้มจิ้มก็มีอันนี้ข้าวต้ม
อ๋อค่ะ นี่ค่ะมีขนมตาลด้วย
Okay.
เดี๋ยวเราจะพบกับอาหารแบบอาหารใต้ค่ะมื้อนี้ มาแล้วค่ะ ในที่สุดก็ได้มาสมใจนะ ที่นี่เลยค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ มูไหว้พระแล้วใช่ไหม
ว่าแล้ว
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็น มาไหว้อัฐิ ของหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้ก็คือลอดท้องช้างแล้วนะคะ
วัดหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้คือเป็นวัดดั้งเดิมนะคะ เป็นที่ จะมีเจดีย์ที่บรรจุนะคะอัฐิของหลวงปู่ทวดนะคะ หรือพระโคะนะคะ ตามประวัติก็คือท่านเป็นพระในสมัยอยุธยานะคะ ชื่อพระโคะนะคะ หรืออยู่ที่อำเภอสงขลาจังหวัดสงขลานะอำเภอสทิงพระนะคะ สมัยก่อนชื่อจทิงพระนะคะ ก็ถูกโจรจับไปนะคะ ที่เวลาที่ท่านเดินที่ริมหาดนะคะ พอจับไปเนี่ยพอล่องเรือไปแล้วก็น้ำหมดนะคะ น้ำที่บนเรือหมดเนี่ยทุกคนก็จะอดตายท่านก็เลยตะแคงเรือนะคะ แล้วก็ใช้เท้านะคะเหยียบลงไปในน้ำทะเลทำให้น้ำบริเวณนั้นจืดนะคะแล้วก็นำมาดื่มกินได้ ตัวโจรเองก็เลยนำท่านกลับมาปล่อยที่เดิมนะคะ อันนี้ทำให้ว่าทุกคนว่าเป็นหลวงพ่อนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะเป็นที่มาที่ไปนี่คือเป็นวัดดั้งเดิมนะคะ ที่โคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ
โอเค betong มากเลยค่ะ betong อากาศดีเย็นสบาย แต่พอตอนนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่สงขลาครับ
สงขลาค่ะแบก
มาที่โรงสีเก่าเนาะ
โรงสีเก่าร้อนมาก
อ่า เออสวยมาก
แต่ก็ โอเคนะคะ คือบรรยากาศแบบว่ามันน่ามาเดินตอนยามเย็นๆเนาะ
ใช่
คือเขาจะทำเหมือนคล้ายๆกับสตรีทอาร์ตเนาะ
สตรีทอาร์ตแล้วก็ถนนคนเดินเนาะสวยจริงๆเออถนนนางงาม
จากถนนคนเดินเขาเรียกถนนนางงามเลยเธอ พัชชาเขาได้มาเดินเป็นแบบนางงามเรียบร้อยค่ะ แต่นางงาม
นางงามแบกข้าวสารนางงามแบกข้าวสารนะจ๊ะ
หมูไม่ใช่ Moomu มาทักกับแบกก็ขาด
เออโอเคโอเค betong ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
betong เยี่ยมมาก
สวัสดีครับบ๊ายบายด้วยเนี่ยคู่แฝด
<laughs>
<laughs> เออ